สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับปริมใน I Want to Know นะคะ วันนี้ปริมมีคดีดังจากประเทศนอร์เวย์มาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังค่ะ เป็นคดีการเสียชีวิตของหญิงสาวนิรนามรายหนึ่งนะคะ ในห้องพักหมายเลข สองแปดศูนย์ห้า ณ โรงแรมสุดหรูใจกลางกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ค่ะ คดีนี้นำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดมากมายว่านี่อาจจะเป็นการสังหารโดยสายลับด้วยกันเอง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ปิมขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้ค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ในค่ำคืนนั้นมีหญิงสาวรายหนึ่ง เธอได้เข้าเช็คอิน ที่เรดิสัน บลูพลาซ่าโฮเทล โรงแรมสุดหรูใจกลางกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ ณ ห้องพัก สองแปดศูนย์ห้า ชั้น ยี่สิบแปด โดยเธอมักจะแขวนป้ายกรุณาอย่ารบกวนไว้ที่หน้าห้อง เมื่อเธอเข้าพักได้สามคืนค่ะ พนักงานโรงแรมเนี่ยก็ตระหนักได้ว่าเธอเนี่ยยังไม่ได้วางบัตรเครดิตค้ำประกันไว้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอยังไม่ได้จ่ายเงินกับทางโรงแรมค่ะ ดังนั้นเนี่ยพนักงานโรงแรมเนี่ยจึงได้ให้รปภ.ของโรงแรมเนี่ยขึ้นไปตรวจสอบที่ห้อง สองแปดศูนย์ห้า ซึ่งเป็นห้องพักของเธอค่ะ พนักงานรปภ.คนหนึ่งจึงขึ้นลิฟต์ไปชั้น ยี่สิบแปด เขาเดินไปยังประตูห้องและทำการเคาะประตู แต่แล้วอีกเพียงไม่กี่วินาทีถัดมา ได้บังเกิดเสียงปืนดังขึ้นสวนกับเสียงเคาะประตู ด้วยความตกใจรปภ.คนนั้นเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปหาที่หลบตรงบริเวณทางเดินแถวๆนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้ตัดสินใจลงไปยังชั้นหนึ่ง เพื่อทำการแจ้งแก่แผนกรักษาความปลอดภัยของโรงแรมแห่งนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงมีช่วงทิ้งห่างประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ นับตั้งแต่รปภ.คนนี้เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้น และเขาได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับหัวหน้ารปภ.ค่ะ จากนั้นนะคะ ทั้งรปภ.และหัวหน้ารปภ.เนี่ยก็ได้เดินไปยังห้อง สองแปดศูนย์ห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ พวกเขาตัดสินใจรวบรวมความกล้าแล้วก็ตัดสินใจเคาะประตูไปถึงสองครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆจากห้อง สองแปดศูนย์ห้า เลย ดังนั้นนะคะ พวกเขาเนี่ยจึงใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้าไปค่ะ แต่ก็พบว่าประตูเนี่ยยังถูกล็อกจากข้างในถึงสองชั้นด้วยกัน ซึ่งนั่นหมายความได้ว่า นอกจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมแล้ว จะไม่มีทางที่พนักงานคนอื่นๆของโรงแรมหรือแขกคนอื่นๆ สามารถเข้าไปภายในห้องพักแห่งนั้นได้ค่ะ เมื่อก้าวเข้าไปในห้องนะคะ สิ่งที่หัวหน้ารปภเห็นเนี่ย ก็คือหญิงสาวคนหนึ่ง นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนเตียงค่ะ พร้อมถือปืนอยู่ในมือ และมีบาดแผลการถูกยิงที่ศีรษะ เขาจึงได้ทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงนะคะ ก็ได้ทำการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุโดยละเอียดค่ะ และก็ได้พบว่า สภาพศพของหญิงสาวนอนหงายอยู่บนเตียง มือขวาที่บริเวณอก จับอาวุธปืนพกขนาด เก้า มม บราวนิ่ง ในลักษณะใช้นิ้วโป้งอยู่ที่ไกปืน มีบาดแผลที่บริเวณหน้าผาก พบกระสุนปืนในศีรษะของผู้ตาย และกระสุนอีกนัดถูกพบฝังอยู่ที่พื้นคอนกรีต นอกจากนั้นนะคะ ยังไม่พบร่องรอยของการพยายามต่อสู้ หรือร่องรอยของการมีอยู่ของบุคคลอื่นภายในห้องค่ะ และเจ้าหน้าที่ตำรวจเขายังพบอีกว่า คีย์การ์ดเปิดห้องทั้งสองใบยังอยู่ภายในห้องพัก ประตูถูกล็อกจากด้านในถึงสองชั้น หน้าต่างถูกแง้มไว้เล็กน้อย หากแต่การที่อยู่สูงถึงชั้น ยี่สิบแปด จึงเป็นไปได้ยากค่ะว่าจะมีบุคคลใดที่สามารถเข้าออกผ่านหน้าต่างแห่งนี้ได้ ส่วนผลการชันสูตรและลักษณะทางกายภาพในเบื้องต้นพบว่า หญิงสาวรายนี้น่าจะมีอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ดวงตาสีฟ้า ผิวเข้ม ผมสั้น สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม พบฟันทองและฟันที่ถูกเคลือบด้วยเซรามิก ซึ่งมีราคาสูงมาก ซึ่งเบื้องต้นน่าจะถูกทำในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือประเทศในแถบยุโรป เช่น เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี หรือสวิตเซอร์แลนด์ ในตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามีสมมุติฐานที่ว่า หญิงสาวรายนี้ใช้เวลาเกือบทั้งหมดที่อยู่ในเมืองออสโล อยู่แต่ในห้องพักของโรงแรม และเตรียมตัวเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอกำลังจะทำ นั่นคือการฆ่าตัวตายค่ะ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำการตรวจค้นห้องพักโดยละเอียด เขากลับไม่พบหลักฐานใดที่สามารถระบุตัวตนของหญิงสาวรายนี้ได้ค่ะ ไม่มีทั้งบัตรประชาชน ใบขับขี่ บัตรเครดิต หรือแม้กระทั่งพาสปอร์ต ซึ่งสิ่งนี้ล่ะค่ะ เป็นสิ่งที่สร้างความแปลกใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างมาก เพราะเนื่องจากว่าเธอสามารถเช็คอินในโรงแรม โดยที่ไม่ต้องใช้แม้กระทั่งบัตรเครดิตหรือพาสปอร์ตเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แหกกฎทุกระบบของทางโรงแรมค่ะ รวมทั้งไม่มีการจ่ายค่าห้องล่วงหน้า ซึ่งสิ่งนี้เป็นไปได้ยากที่จะเกิดขึ้นกับระบบการจองของโรงแรม เนื่องจากโรงแรมแห่งนี้นะคะ เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว ซึ่งเป็นสถานที่ต้อนรับราชวงศ์และดาราภาพยนตร์มากมาย อีกทั้งโรงแรมแห่งนี้ยังขึ้นชื่อในเรื่องของความเข้มงวดในเรื่องการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างมาก และเมื่อยิ่งตรวจค้นห้องพักเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ยิ่งเห็นความผิดปกติมากขึ้นค่ะ ในห้องพักแห่งนี้นะคะ ไม่มีแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำ หวี แปรงสีฟัน หรือเครื่องสำอางใดๆเลย ซึ่งมันขัดแย้งกับการให้ปากคำของพนักงานโรงแรมค่ะ ที่ยืนยันว่าหญิงสาวปริศนารายนี้แต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้าที่หรูหราดูดี ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะ เป็นเครื่องที่บ่งบอกถึงบุคลิกภาพที่กังวลต่อความสวยงาม เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพบเครื่องแต่งกายเฉพาะท่อนบนค่ะ ได้แก่พวกเสื้อผ้าต่างๆ แต่ว่าไม่พบเครื่องแต่งกายท่อนล่าง เช่นพวกกางเกงหรือกระโปรง โดยเสื้อผ้าต่างๆเกือบทั้งหมด ป้ายโลโก้แบรนด์สินค้า และรหัสสินค้าถูกถอดออก จนไม่สามารถระบุได้ว่าเสื้อผ้าเหล่านี้ถูกผลิตขึ้นที่ประเทศใด หรือถูกซื้อในช่วงระยะเวลาใด ในขณะที่รองเท้าส้นสูงสีดำที่ถูกพบในตู้เสื้อผ้า ชื่อแบรนด์หายไปอีกเช่นกัน เหลือเพียงคำว่า Made in Italy บริเวณด้านในพื้นรองเท้าเท่านั้น เมื่อนำภาพของรองเท้าคู่ดังกล่าว ไปให้พนักงานทำความสะอาดของโรงแรมที่เคยเข้าไปทำความสะอาดห้อง สองแปดศูนย์ห้า ก่อนที่หญิงสาวจะเสียชีวิต พนักงานคนนั้นให้การว่ามันไม่น่าจะใช่คู่เดียวกับที่เธอเคยเห็นในห้องตอนที่เข้าไปทำความสะอาด และกระเป๋าเดินทางล้อลากที่พนักงานโรงแรมพบเห็นตอนที่หญิงสาวรายนี้มาที่โรงแรมครั้งแรก ไม่มีอยู่ในห้อง สองแปดศูนย์ห้า อีกด้วย เมื่อไม่ปรากฏหลักฐานใดๆแม้แต่ชิ้นเดียว ที่จะนำไปสู่การระบุตัวตนที่แท้จริงของหญิงสาวนิรนามรายนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการตรวจสอบจากเอกสารการเข้าเช็คอินกับทางโรงแรม และจากการตรวจสอบก็พบว่าเธอชื่อเจนนิเฟอร์ แฟร์เกต เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ณ ขณะที่เธอเสียชีวิตเธอมีอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี นอกจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็พบว่าหญิงสาวรายนี้ได้ระบุว่าเธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในประเทศเบลเยียม ดังนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจของนอร์เวย์เนี่ยจึงได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของทางประเทศเบลเยียม เพื่อแจ้งข่าวการเสียชีวิตของหญิงสาวรายนี้ค่ะ เพื่อให้ทางครอบครัวของเธอเนี่ยรับทราบ และแล้วความจริงก็ปรากฏค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจของทางประเทศเบลเยียมเนี่ยเขาได้ทำการตรวจสอบ แล้วก็พบว่าหญิงสาวรายนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง นั่นเท่ากับว่าเธอใช้ชื่อปลอมในการเข้าพักโรงแรมแห่งนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เท่ากับว่าในคดีนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ โดยปะติดปะต่อไทม์ไลน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะค้นหาตัวตนของหญิงสาวนิรนามรายนี้ค่ะ โดยพวกเขานะคะ ได้ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ตอนแรกที่หญิงสาวนิรนามรายนี้ ได้โทรเข้ามาจองห้องพักกับทางโรงแรมค่ะ โดยก่อนที่เธอจะเดินทางมาเช็คอินกับทางโรงแรมในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันก่อนหน้านั้น เธอได้โทรแจ้งกับทางโรงแรมว่าเธอประสงค์จะเข้าพัก โดยที่อีกสองคนที่จะเข้าพักร่วมกับเธอจะตามมาในภายหลัง โดยวันที่เธอเข้าเช็คอินกับทางโรงแรม มีพนักงานหญิงคนหนึ่ง เห็นว่าเธอเนี่ยมาพร้อมกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่าในใบลงทะเบียน เธอได้กรอกชื่อผู้เข้าพักอีกคนค่ะ นั่นก็คือ ลูอิส แฟร์เกต แต่หลังจากนั้นนะคะ พนักงานโรงแรมก็ไม่พบตัวลูอิส แฟร์เกตอีกเลย ไม่มีเบาะแสใดเกี่ยวกับชายคนนี้ และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้ติดต่อไปยังตำรวจของประเทศเบลเยียม ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเขา และไม่มีรายงานบุคคลสูญหายใดๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจึงได้เรียบเรียงไทม์ไลน์ โดยดูจากประวัติการใช้คีย์การ์ดร่วมด้วย จะได้ไทม์ไลน์ดังนี้ค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาที หญิงสาวรายนี้ได้เข้าเช็คอิน ห้องพักหมายเลข สองแปดศูนย์ห้า ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบห้า เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เธอได้ออกจากห้องเป็นครั้งแรกค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีในวันเดียวกันนั้น เธอได้ออกจากห้องเป็นครั้งที่สอง เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที พนักงานทำความสะอาดห้องได้เข้ามาทำความสะอาดห้องพัก โดยระบุว่าไม่มีคนอยู่ในห้องณช่วงเวลานั้น พบว่าห้องว่างเปล่า และเครื่องนอนสำหรับแขกยังไม่ถูกใช้งานทั้งสองชุด วันที่สองมิถุนายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที หญิงสาวรายนี้กลับเข้ามาในห้อง หลังจากที่เธอออกจากห้องไปเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาที เธอได้ออกจากห้องเป็นครั้งที่สามค่ะ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาที เธอได้โทรสั่งอาหาร พนักงานได้นำอาหารมาให้กับเธอ โดยพนักงานคนนั้นได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เธอได้รับทิปจำนวนหนึ่งจากหญิงสาวคนนี้ และได้ให้ปากคำเพิ่มเติมว่า ณ ขณะนั้นสภาพห้องไม่มีอะไรผิดปกติทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ จนกระทั่งเข้าสู่วันที่สามมิถุนายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รปภ.ได้ยินเสียงปืนในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที จากการเรียบเรียงไทม์ไลน์นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพบจุดที่ไม่ควรมองข้ามอยู่หนึ่งจุดค่ะ ซึ่งจากการชันสูตรพลิกศพพบว่าอาหารที่ตกค้างในกระเพาะอาหารของหญิงสาวรายนี้นะคะ มีการย่อยที่น้อยมาก ทั้งๆที่หากอาหารที่ถูกสั่งไป ซึ่งในที่เกิดเหตุพบว่าถูกกินไปเพียงครึ่งเดียวของจำนวนอาหารทั้งหมด หากเธอกินเข้าไปในวันที่สองมิถุนายน วันเดียวกับที่เธอสั่งอาหารเข้ามา อาหารทั้งหมดมันควรจะถูกย่อยไปหมดแล้ว นั่นหมายความว่าเธอเพิ่งกินอาหารเข้าไปในวันเดียวกับที่เธอเสียชีวิต มากกว่าที่จะกินเข้าไปในคืนที่เธอสั่งอาหารมา และสิ่งนี้แหละค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีข้อสงสัยที่ว่า เธอสั่งอาหารมาในคืนก่อนเสียชีวิตเพราะอะไร นอกจากนี้นะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ สองถึงสาม มิถุนายน หญิงสาวรายนี้ยังขอใช้บริการ Pay ที วี แต่ที่น่าประหลาดก็คือ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ กลับไม่พบข้อมูลว่ามีการเปิดช่องโทรทัศน์เพื่อดูบริการ Pay ที วี หรือมีการเลือกภาษาในการรับชมใดๆเลย มาถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มมืดแปดด้านค่ะ แต่และแล้วพวกเขาก็คิดได้ว่า ปืนที่พบในที่เกิดเหตุ น่าจะเป็นเบาะแสที่ช่วยไขคดีนี้ได้บ้าง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบนำปืนไปตรวจสอบ แต่และแล้วก็พบกับความจริงที่ทำให้ตกตะลึงค่ะ พวกเขาพบว่า serial number ของปืนกระบอกนี้ถูกลบออกด้วยน้ำกรด ซึ่งวิธีการนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญประจำหน่วยสืบสวน อาชญากรรมประเทศนอร์เวย์ ยอมรับว่าเป็นวิธีการระดับมืออาชีพ และแม้จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหา serial number ที่ถูกลบนี้ แต่ก็ยังได้ข้อมูลที่ยังไม่สมบูรณ์มากพอที่จะระบุได้ว่า ปืนกระบอกนี้ใครเป็นเจ้าของ อย่างไรก็ดีนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยสามารถระบุได้แค่ว่า ปืนกระบอกนี้มันถูกผลิตขึ้นในประเทศเบลเยียม ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่านั้น การสืบสวนดำเนินผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งปี เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ได้เบาะแสหรือหลักฐานใดๆเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ พวกเขาจึงได้นำร่างของหญิงสาวนิรนามรายนี้ไปฝังในสุสานแบบไร้ญาติในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เธอถูกฝังไปพร้อมๆกับหลักฐานในคดีทั้งหมดที่ถูกทำลายลง หลังมีการประกาศปิดคดี ในปี สองพันสิบหก ได้มีการขุดร่างของหญิงสาวนิรนามคนนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ และพยายามค้นหาตัวตนของเธออีกครั้ง เมื่อมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงหลายๆด้านเนี่ย ก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจผุดขึ้นมาทฤษฎีหนึ่งค่ะ ทฤษฎีนั้นก็คือ หรือจริงๆแล้ว หญิงสาวนิรนามรายนี้ เธออาจจะเป็นสายลับที่ถูกลอบสังหาร โดยสายลับอีกคนหนึ่ง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาได้อธิบายจากลักษณะสภาพศพที่พบ ดังนี้ค่ะ โดยนิ้วโป้งของเธออยู่ในไกปืน ถือว่าอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างผิดปกติ หากเป็นการเสียชีวิตที่มาจากการยิงตัวตาย เพราะว่ามันไม่พบคราบเลือดที่มือข้างที่จับปืน หรือบริเวณปลายกระบอกปืนเลย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมาก ซึ่งมันไม่สัมพันธ์กับระยะการยิงที่เผาขนขนาดนี้ค่ะ เพราะถ้าเรายิงในระยะที่เผาขนแบบนี้นะคะ เราไม่ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับเนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่าด้วยปืนที่เขาใช้มันมีอานุภาพที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นเมื่อเกิดการเหนี่ยวลั่นไกเนี่ย มือข้างที่ใช้จับปืนจะต้องถูกเหวี่ยงออกไปจากแรงสะท้อนกลับของปืนค่ะ แต่นี่ในสภาพศพที่เขาพบก็คือ มือข้างขวาเนี่ยจะอยู่กลางหน้าอก ซึ่งไม่พบเขม่าวปืนแล้วก็ไม่พบเลือดที่กระเด็นออกมา ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามองว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าการเสียชีวิตแบบนี้อาจจะถูกจัดฉากมาแล้วค่ะ โดยผู้ที่กระทำการก่อเหตุคนอื่น นอกจากนั้นนะคะ เมื่อนำเอา ดี เอ็น เอ ไปวิเคราะห์เนี่ย พบว่าเธอเป็นชาวยุโรปค่ะ และจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดูจากบันทึกประวัติการสอบปากคำจากพนักงานเนี่ย เขาก็พบว่ามีพนักงานคนหนึ่งค่ะ เขาได้ให้เบาะแสกับตำรวจว่าหญิงสาวนิรนามรายนี้ เธอพูดภาษาเยอรมันสำเนียงตะวันออก แต่น่าเสียดายค่ะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะระบุตัวตนของเธอได้จาก ดี เอ็น เอ เพราะว่ามันไม่ตรงกับประวัติ ดี เอ็น เอ ใดๆเลย นั่นเป็นเพราะว่าไม่มีใครเคยแจ้งความว่าเธอคนนี้หายตัวไปค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ชาวสวีเดนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในวงการนี้ เขาได้ทำการวิเคราะห์หาอายุของหญิงสาวนิรนามรายนี้ค่ะ ด้วยการดูปริมาณคาร์บอน สิบสี่ เทียบกับชั้นบรรยากาศในช่วงระยะเวลานั้นๆ เพื่อสร้างความเข้าใจในกระบวนการนี้นะคะ ปิมจะขออธิบายเป็นตัวอย่างคร่าวๆดังนี้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เป็นช่วงสงครามเย็น มีการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ เหนือภาคพื้นดินทั่วโลก ซึ่งการระเบิดทั่วพื้นที่แบบนี้ ทำให้ระดับคาร์บอน สิบสี่ ในชั้นบรรยากาศเพิ่มสูงขึ้น และโครงสร้างบางอย่างของร่างกาย เช่น เคลือบฟัน จะรวมตัวกับคาร์บอน สิบสี่ ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศตอนนั้น เราจึงใช้ฟันเพื่อระบุช่วงเวลาเกิดของบุคคลนั้นโดยการดูปริมาณคาร์บอน สิบสี่ ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็พบว่า หญิงสาวนิรนามรายนี้น่าจะเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเทียบเท่าว่า ณ ขณะที่เธอเสียชีวิต เธอมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี แต่เพื่อนๆเชื่อไหมล่ะคะว่า แม้เราจะจำกัดวงให้แคบลงในการค้นหาตัวตนของหญิงสาวนิรนามรายนี้ แต่ปัจจุบันตัวตนของเธอเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนา และยังคงหาคำตอบ โดยผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่ตำรวจของนอร์เวย์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคดีที่ปริมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้ โดยส่วนตัวปริมนะคะ เชื่อว่าคดีนี้ไม่ได้เป็นการฆ่าตัวตายค่ะ เนื่องจากรูปแบบการเสียชีวิตของเธอค่อนข้างมีเงื่อนงำค่ะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้คะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ปริมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ